สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยมีเพื่อนบ้านที่ดีดีกว่ามีรั้วบ้านที่ดีต้อนรับเข้าสู่ เอ อี ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ ตามที่รับปากไว้วันนี้เป็นศุกร์แรกที่เริ่มตระเวนชายแดนก็ด่านชายแดนพร้อมๆกันไปถึงด่านช่องตะกูก็พบนายชาติชายรัตนพานพนายอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์โดยบังเอิญท่านก็กำลังมาตรวจราชการเพื่อต้อนรับสู่ เอ อี ซี พร้อมๆกัน
บอกว่าจะมีการเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับ ทางอำเภอร่วมกับกศนของอำเภอบ้านกรวดนะครับ ได้มีการจัดนิทรรศการนะครับ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนได้รู้ว่าเราจะเข้าสู่อาเซียนอย่างไรจะต้องปฏิบัติเป็นอย่างไรครับ
แม่การทำงานของการศึกษานอกโรงเรียนเดี๋ยวนี้ทำงานเชิงรุกแล้วครับนอกจากจะเอาหนังสือกฎระเบียบการเข้าการออกขนบธรรมเนียมประเพณีภาษามาแจกจ่ายแล้วยังตั้งซุ้มห้องสมุดเคลื่อนที่บริการแก่น้องๆหนูๆให้ได้รับความรู้และความบันเทิงส่วนแม่บ้านก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมฝึกฝนอาชีพได้ครับ จากการสังเกตตลาดชายแดนช่องตะกูอยู่ลึกเข้ามาในชายแดนไทยกัมพูชาประมาณหนึ่งกิโลเมตรตลาดการค้าก็มีร้านค้าสร้างแผงเพลิงเปิดข้างฝาโล่งรมโกรกมีรถสามล้อขนส่งสินค้าบริการไปส่งที่ชายแดนถ้าล้อหมุนก็เริ่มตั้งแต่ยี่สิบบาทนอกนั้นก็ตามปริมาณราคาสินค้าถามทำไมไม่สร้างเป็นอาคารถาวรให้สง่างามเหมือนชายแดนตลาดโรงเกลือด้านอรัญญประเทศทั้งที่เปิดบริการตลอดเจ็ดวันเช่นกันตอนแรกก็คิดว่าปัญหาพื้นที่ซับซ้อนยังไม่รู้ว่าเป็นของไทยหรือของกัมพูชาครับไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นที่ดินของไทยเป็นของอุทยานแห่งชาติผู้บริหารระดับท้องถิ่นและระดับจังหวัดก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมทุกครั้งเกรงจะถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติครับ ป๋าแหงมจู่โจม ท่านนายอำเภอบ้านกรวดก็พาบุกจู่โจมเข้าไปในเขตพื้นที่ประเทศกัมพูชาปรากฏว่าแผงเพลิงร้านค้าของฝั่งโน้นมีความมั่นคงถาวรมากกว่าฝั่งไทยซะอีกและกำลังมีการปรับพื้นที่ใหม่ร่วมร้อยไร่จะสร้างเป็นอาคารให้ถาวรสวยงามมากกว่านี้สอบถามนายทหารกัมพูชาก็ตอบ
อันนี้ผมก็ยังไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะเพราะว่าผมก็ มันอยู่ที่ผู้นำ ที่เขาจะจัดระบบ
อ้าวก็ทั้งสองประเทศนั่นแหละครับประชาชนฝากความหวังไว้กับท่านผู้นำครับสัปดาห์หน้าจะพาไปด่านชายแดนไหนติดตามนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ครับ